นั่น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 เออ เสือ
จานหารายชื่อหน่อยดิ จาน หาปาปานีกับไอ้เนี่ย
อ้าวเข้าเลยโอ้โหนึกว่าจะเข้า
ปานีหมูสดกับอ่าอะไรนะหัวถนนอะไร
นี่
เริ่มแล้วครับคู่ชิงประเภทดิวิชั่นสอง ความมัน อีกคู่หนึ่ง หัวถนน
อ้าวอยู่ไหนอาจารย์ไม่มีอ่ะ
มันมันอาจจะอยู่ด้านหน้าหลังหลังหน้าหลัง ผมก็ภาคอยู่นะ
นี่อะไรทับทิม พัฒนา ธีรศักดิ์บาลูกไก่บางไทรไม่มี
เห็นไหม
ไม่มี
ผมสอบเข้าไปในแล้วเหรอ ผมพากอยู่นะ อยู่บนโต๊ะนะอันนี้มันเป็นอาวุโส
นี่
สีส้ม หัวถนน
ไม่มีรายชื่อรายชื่อไป
อ๋อเขามาเขียนไว้ด้านหลัง
อ๋อ
เราได้ทีมอยู่ไหนทีมชื่ออะไรนะ
แล้วก็ทีม
อ่า ปานีหมูสดเจอไหม
ใช่ปานีสด
ปาปานีเจอไหม
ปานีไม่เจอ
ไม่เจอเหรอ
ไม่เจอสักอัน
อาจารย์พลิกด้านหลังดูแล้วเหรอ พลิกดูด้านหลัง อ้าวตรงนี้มีการฟาวล์ครับ
อันนั้นเอาออกอะไรมั้ง ใส่
ปั่นซ้ายเข้าไปโอ้โหปัดได้ครับแหมยิงจะเข้าสามเหลี่ยมเสาสองอยู่แล้วครับ หมายเลขเก้าของปานีหมูสด เทียนชัยมันประกอบ
ตอนนี้มีสอง
ลูกหนึ่ง
เขาที่เขาเตะล่าสุดที่เขามุมนั้นน่ะ มีคนไปเอายัง ไปดูที่มี
บอลตอนออกต้องไปไม่งั้นมันจะนึกไม่ออกว่าออกตรงไหน
ข้าง ข้างหลังทีมอาวุโสอะ ลองไปดูดิ
เอาหัวถนนตัดบอลได้บ้างครับ พิเชษชัยไพงาม ทีมขึ้นหลังมา ปานีหมูสด แสงชนะโพสีครับ ชัชนนท์ มาทางด้านข้าง ให้กับคณทัศน์อภัยพัก เปิดมาลึกเลยครับถึงมือผู้สามตรงครับ ประตูนพรัตน์เจ้าพร้อม โอ้โหโดนเชียร์ทิ้งออกไปได้ครับตรงนี้ โดยธนทรไว้เขตกิจ สู้กันมาเล่นกัน สนุกทั้งวันแล้ววันนี้ ทั้งบอลตะกร้อวอลเลย์บอล ทีมงานซับมะนาวนำโดยคุณนิมิต คงประณีตกับลูกศิษย์ลูกหา แล้วก็อีกหลายท่านครับเออเชื่อไม่หมดขออภัย ที่ทำสนาม อย่างเข้ามาคำเล่นกับทีมซับมะนาวแล้วครับ นักฟุตบอล เปิดต่อกลับมาหัวถนนแต่เกี่ยวสร้อย เกี่ยวมาไหม ไม่ผ่าน สาวตูบังไว้ได้ครับ โอ้โหจังหวะโต้บางของทางฝั่ง อนุชิตโอ้โห โดนตัดโต้กลับมานิธิตอิน อินมงคลขวา ไปได้ไหม ถุงไก่เข้ามา โอ้โหดูนี่ ทุ่มยอดเข้ามาให้นิธิตอินมงคล นิทัศน์หรือนิธิตเนี่ยนิธิตเนี่ย ถ่ายออกซ้ายมาแม่จินตนาการ อ่านเกมได้บ่าเบียดบ่าไม่เป็นอย่างดอก ถีบมา หัวถนน หาบอลหนีออกไปครับลูกนี้ หัวถนน โดนเคลียร์ออกไปได้ก่อนครับโดยกองหลังธนทรไว้เขตกิจ ยัง เอายิงมาติดบล็อกมาตรงนี้ ผู้สาวประตูเปิดทีออกมาชัยนรงค์พรหมพันธ์ เบียดชิงจังหวะเล่นกันอยู่ หัวถนนจ่ายย้อนกลับไปอ้าวกลายไปเข้าทาง ยิงตามมาทันทีครับโอ้โหเฉียบขาดสวยงามก็ตรงนี้ โอ้ไม่จับแล้วมาไอ้หนูหมายเลขสอง โอ้สะใจเขาละชัชนนท์โพสี โอ้โห ลูกแรกมาแล้วครับทางฝั่งทีม ปราณีหมูสด
เอ๊ะปกติโพสีนี่ก็ต้องส่งนะโพสีเนี่ย ทีมโพสีส่งเด็กดี
ชัชนนท์โพสี โพสีนี่เป็นชื่อของวงดนตรี ก็มีนามสกุลของผู้จัดการทีมมั้ง
ใช่เป็นผู้ช่วย ช่วยผู้ใหญ่บ้านส่งทีมเล่นดีครับมารยาทดีเล่นดีด้วย
อ๋อ อ๋อ ขวายาวมา เทียนชัยมันประกอบเปิดไกลไปตามทันไหมตรงนี้ ปณทัศน์อภัยพัก จังหวะบอลเป็นของ ทีมปานีหมูสดอีกครั้งหนึ่งปณทัศน์อภัยพัก โดนฉกมา โตกลับไปอีกครั้งหนึ่งณัฐพงษ์เป็นทอง ผู้สาประตู สกัดจามแล้วครับชัยณรงค์พรหมพันธ์ โอ้โห เปิด โอ้โหนี่ เบียดทิ้งด้วยนะเขายิงไม่โอ้โหสองกรอบไหมโอ้ทันควันเหมือนกัน หนึ่งเท่าหมายเลขอะไรเอ่ยหนู หมายเลขสิบหรือเปล่า อ่าสิบ ถึงเสมอได้นะครับหมายเลขสิบของฝั่งหัวถนนพิเชษชัยไผ่งาม ความมันยังอยู่อีกคู่นะครับ สัตว์ได้ซ้ายเอาข้ามหัวไหม สนามสวยงามน่าเล่นนุ่ม บอลก็เล่นกันสวยงามครับ ขวาไป ตัวเล็กนิธิตอินมงคล นิธิตโซโล่ยาวจ่ายขวาไป เอาเอาเอามาอีกครั้งหนึ่ง ที่ชิดชัย บอลทุ่มเข้ามาของทางฝั่งทีมหัวถนนครับ ณัฐพงษ์เป็นทองเปิดโอ้โหลูกนี้ หัวถนนสกัดออกไปครับ ผู้ชิงหวังไส พบรัชนนท์ ในรัชนนท์ในทีมมาจากไหนนี่
วังตะเคียน
วังตะเคียนเหรอ
ครับ
โอ้โห หวังไสเจ้าถิ่นเขตนี้แหละครับ มันเขาแน่นอน โอ้โห แต่นี้เด็กๆเล่นบอลเก่งกันเยอะครับ ต้องให้คนโตๆพยายามจัดบอลเด็กกันบ่อยๆเพื่อเขาจะได้มีพื้นที่มีเวทีแสดงออก ไปแล้วครับลูกนี้ เขียนชัย
เรียน เรียนอยู่อบจสามสี่ตัว
เบอร์ไหนบ้าง
เบอร์สิบหกเบอร์
รัชนนท์เหรอ
ครับเบอร์สิบหกในอบจเบอร์สิบหกเบอร์
ยิงมาติดบล็อก
ไอตัวเล็กๆอ่ะไอจินชื่ออะไรนะ
โอ้โห หัวถนนโอ้โห มาใครถึงบอลประตูถึงก่อนครับแม่ลูกนี้ ชายลงพรหมพันธ์ สกัดมามาเทียนชัยมันประกอบเทียนชัยฝากไป ลองยิงไกลบ้างอ้าว เอาแล้ว ปานีหมูสด
ผู้จัดการทีมนะทำทีมตั้งแต่ อายุไม่ถึง อายุสิบสองอ่ะ
เบอร์อะไรว่าเร็วมองเลยหนู ไอ้หนูดูเบอร์หันหลังดูว่าคนยิงมาคู่ หมายเลขสี่ครับ เอ่อคณทัศน์อภัยพัก นำเป็นสองหนึ่ง ครับและผู้ตัดสินวิทูลเขียวจันทร์เป่าด้วยหมดครึ่งเวลาแรกคู่ชิงดิวิชั่นสอง ผลปรากฏว่าสีชมพูครับ ปราณีหมูสดนำอยู่ สองประตูต่อหนึ่ง พักสักครู่เดี๋ยวมาชมครึ่งเวลาหลังกันต่อครับคู่ต่อไปเตรียมตัวเลยนะครับจะได้ไม่มืด
หาไม่เจอพวกหลอย จัดบอลทีไรเอาบอลดีๆให้เล่นประจำว่าเกม
ผมว่านะครับพวกน่าจะเอาไปแล้ว
หายหมดนะ
เดี๋ยวก็อาจจะว่า
เอ้าครบแล้วนี่
ไอ้จุดโทษนี่ cancel ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ไหม นี่ลูกนึงโน่นลูกนึงด้วย
เหรอ
อันนั้นของเขาครับ
ประกาศยกเลิก